ในทริปนี้นะครับ ที่ผมตัดเสียงออกแล้วก็ผมต้องพากใส่เพราะว่า พวกเรา ทีมงานของ คุณโจโฉกับผมนะครับเราคุยด้วยภาษาชนเผ่านะครับก็เลย ผมก็เลยตัดเสียงออกนะครับให้ ผมก็เลยพากแทนนะ ตรงนี้พวกเรานะครับก็ได้ไปจับปูนะครับผมไม่ใช่พวกเรานะผมอะ ไปจับมาสี่ตัวแค่นั้นนะครับเอามาแค่สี่ตัว มา เพื่อ ให้เราได้มา ย่างนะครับแล้วก็ชิมรสชาติ ชิมรสชาตินะครับดูว่า ระหว่าง บ้านของ คุณโจโฉกับ ปูทางของบ้านผมนะครับรสชาติมันจะต่างกันหรือเหมือนกันยังไงนะครับก็ทริปนี้ ก็ไม่ได้ทำทริปอะไรไม่ได้ทำแบบ คลิปเอาชีวิตรอดหรืออะไรนะครับคือ อืม เรามาเพื่อที่จะร่วมคุยกันแล้วก็ เพื่อที่จะสนทนา หลายๆอย่างนะครับ วางแผนเกี่ยวกับ การทำคลิป ของผมนะครับในอนาคตด้วยแล้วก็ มันเป็นมิตรภาพ กันอยู่ร่วมกันในป่าเพื่อ แบ่งปันความรู้นะครับองค์ความรู้ต่างๆนะครับ ผมก็ ขอขอบคุณนะครับทางทีมงานของ คุณโจโฉทุกๆท่านนะครับที่ ให้โอกาสแล้วก็ เดินทางมาตั้งไกลนะครับเพื่อที่จะมาร่วม สนุกในทริปทริปนี้นะครับผม ก็รอดูนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านรอดูต่อไปว่าในอนาคตอันใกล้นี้ จะมีคลิปอะไรออกมาอีกนะครับ ผมก็ลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ